ใหญ่กว่างสร้างคำว่าขอบคุณลูกค้าร้านสอเจริญการเกษตรมา 3 ปีแล้วนี่
จัดงานอย่างนี้ทุกปี
คักจัดอย่างยิ่งใหญ่อลังการบ่ได้จัดขอหลอกขอแรงเอามาได้แจกบ่ได้นะแจกบ่ได้เนี่ย
ของรางวัลหลาย 300กว่ารายการเลย
เนี่ยมีแจก
แจกเบิดเลยนะแจกเบิดเลย
เนี่ยบอกว่าเฝ้าขึ้นมาสิเฝ้าแจกตู้เย็นนี่ก็แจกนี่นะ
แจก
จักรยานนี่ก็แจก
แจก
หม้อหุงข้าวก็แจกแจก พี่น้องยับกลับก่อนเถอะกลับก่อนมาพี่สีเถอะ
แมนแล้ว
เฮ็ดอย่างยิ่งใหญ่อลังการพ้นพ่อนาพาพ่อผืนเนี่ยมีสิไม่เฮ็ดขอหลอกไปเลยก็เด็กน้อยเห็นเนี่ยหน่อยบ่เอาบ่เอาบ่เอา ขายหน้าขายตาอายพี่อายน้องแจกจัดนั่นเที่ยหนึ่งเที่ยเดียวจัดคุ้มแม่มันเต็มที่เลย
แมนแล้วเนาะ
เสียเงินไม่ว่าแต่เสียหน้าเฮียวิ่งไม่ยอมไม่ยอม
จัดงานเทนีเพราะมันมีตั้งแต่หมู่เฮามีกิจกรรมเท่านั้นมีศิลปินนักร้องมาพร้อมเด้คนหนึ่ง
ศิลปินนักร้องชื่อดัง
สุดยอดเลย
เจ้าของผลงานเพลงสร้างวาแต่ว่า
มาสร้างว่า
มาสร้างวาแต่ว่า
คอยฟังเป็นประจำคอยติดตามมาโดยตลอด
จะได้พ่อกัน
เป็นศิลปินในดวงใจของคอย
ร้องเพลงหยัง
น้องกิ๊ก
น้องกิ๊กน้องกิ๊ก
น้องกิ๊ก
กิ๊กไหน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 
น้องกิ๊ก
มึงอย่ากิ๊ก
ร้องเพลงแล้วร้องขึ้นต้นวางไหน
บ่เคยฟังอีหลี
ผู้ข่อยบ่เคยฟังเจ้าเคยฟัง
บอก
เฮ้ยที่แมนบ้านนอก
เตี๋ย ร้องวางไหน
ลองมาจากไหน
พี่น้องร้องได้เบิดของเอ้ยคือนี่เต้นขี่แตกอย่างตายเอาเลยเนี่ย
จักหน่อยดู
ลองมาจากไหน
สาวตั้งไว้หลอกคอยอายต้อง
เฮียบีกเอ้ยหาโตน่ะใจสองคนพี่เด้อ
เตาง่อย เตาง่อยมากินตลาด
เอาจินตลาเหรอ
เตาง่อยเตาง่อยจังไหน
ขอโทษขอทำทานซื้อๆขอร้องได้อยุดอก
เหลือแต่ว่าจากคู่มันบ่หูจากยังมันก็บ่ได้น่ะพี่
โอ้โหพ่อเวก็กู
เพลงน้องกิ๊กสมาชิร้องเนี่ยสั้น
เตา
โอ้ยขอร้องได้เพลงช่างว่านะ
มาสร้างมาน่ะ
มาช่างมา
ขึ้นจังไหนขึ้นจังไหน
ลองดู
อูนี่ปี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 
โอ้ยกูสิโตค่อยๆไปโลกจังหวัดบึงกาฬคุณเอาไว้
โอ้
เดี๋ยวได้พ่อครับวันแน่นอนเดินทางมาถึงแล้ว
เดินทางมาถึงแล้วเรียบร้อย
ครับผม
งานนี้ดนตรีกับดนตรีฟรีกินฟรีอยู่ฟรี
ครับ
ไอศกรีมกับฟรี
ฟรีเหมือนกับของกับนามาในย่าเฝ้าย่าฟังพี่น้อง
เอากับฟรี ซื้อของราคาถูกราคาย่อมเยาแล้วได้คูปองจับสลาก
ครับ
ได้คูปองแล้วมาหย่อนลงกองเราจะเริ่มทำการจับสลากเลยนะ
เดี๋ยว
อะไร
ยาย ป๊าดมาตั้งใจกินข้างเลย
เป็นยัง
โอ้ยทั้งปากขาบทั้งมือถือถ้วยสัว เฮ้ยจังไหนมากินพวกเกรงใจผู้เบาจักหน่อย
เอากับฟรีด้วยนะฟรีด้วยเนาะ
ตั้งใจกินพอด
เอาของฟรีนะแม่มันเต็มที่แล้วเนาะกินแบบว่าต้องเกรงใจเฮียพี่แจกจะเต็มที่
เอาเขาจัดงานโดนๆเทียปีละเทียเนาะขอบคุณลูกค้าเขาแหม
พี่น้องมาหลายครั้งหลายแน่แต่ว่าเฮ้ย
พี่น้องได้
คอยไปจังหวัดอื่นจังหวัดอื่นก็ว่าหลายปันจังหวัดนี้
แน่นแล้ว
เต็มเตี้ยรถกับเก้าอี้มา300กับมาพ่อกันนั่ง
ยอดขายแต่บริษัทนี่แปะล้านทุกบริษัทมาเถอะแหม
อยากได้ยาคายาเขาก็ไปเอากับยอบจะเลื่อนการเกษตรอยากได้ไปเอาปุ๋ยกับไปเอานี้ไปเอาเม็ดพันธุ์พืชกับไปเอานี้เอาไปเอาปุ๋ยเอาไปใส่ผักนั่งอ่างยาใส่ยางพระราชใส่หน้าเขาไปเอาแต่ร้านสอ เกษตร
แม่นแล้ว
คันไปซื้อร้านอื่นโอ้ยเอาไปใช้อ้อยกับนัชนีกอย
ใส่ยางมาสั่นกีดกันน้ำยางบ่มีแหม่
เฮ้ยฉันทำได้ไกลนี่นะ คันไปซื้ออยู่ร้านเฮียบิ๊กหลุย
เป็นไหนพี่
โอ้ยว่าจะแบกสอบปุ๋ยยางไก่หน้าเข่าห่วงโมโลโคงนี่แม่เคย
คันใส่น้ำยางเนี่ย
กีดซ้วนน้ำยางไตปากไหลลัวไหลลวงไหลจากไหลโจกว่าน้ำโยกกับว่าปาน
กีดยุโซพิสัย
องค์โดไปตกอำเภอเขาไร่คุณอะไรยังว่า
โอ้เปลี่ยนใจละลาชนะสู
เป็นหยัง
ไม่นาง
ที่แรกว่าจะเอาไปใช้อย่างจักรถนึงไว้ชนะ
เอาก็บอกไป
พอเสาซ้ำนี่
พูดถึงว่ามันออกดี
กีดอยู่นี่สิฟ้องไปได้ก็ว่าหันน่ะ
ฟ้องไปตกเฝ้าไร่คุณน่ะ
โอ้จะไม่ได้เมารถไปเอาน้ำยางเหรอ
ไปยังมาซื้อของอยู่ร้านเฮียบิ๊กมันเป็นแต่ของคุณภาพ
โอ้
แม่นแล้ว
เม็ดพันธุ์ข้าวโพดก็ไปซื้อเอานี้
เหรอ เหรอ
ฟากกับไงสำคัญโตคนเม็ด
เดี๋ยว
แต่ละเม็ดเดี๋ยวเว้ยเม็ดสมัครข้าวคุณดิ
โคตรโสมมันเมายากันยุ่งบ่เนี่ย
เป็นหยัง
แขนศอกเดี๋ยวนี้มันเป็นขาโต
โอ้สำคัญโตนี่นะสัตว์ กูก็ยกพิษอันนะสูนักยักษ์กระลุย
โอ้ยดีเออดีใจพี่น้องพูดได้ยินข่าวว่าวุดกับอื่นกับไตสิมานี่พี่น้องมาแฟนคลับเขาก็มาหลายพี่
มาลาย
โอ้ยแฟนผักแม่งนึกนั่น
แฟนคลับเจ้าสิพี่
สาวเสียไล่นะ
แฟนคลับเจ้าด้วยเนี่ยแม่เสียไรเนี่ย
มักเป็นนักไหนเป็นนัก
เอาเราเป็นแฟนคลับเจ้าโดยเฉพาะข่อยสังเกตไอ้หู้เลยนะพี่
ป้าพวก
คือวางสัน
รู้
เอา
จักกันทีเฮยรู้จักกันทีเฮย
เป็นแฟนคลับเสียงอึง
เอาคือวางสัน
ป้า
เอาเจ้ากระเบื้องที่ล่ะเรานางขาก้อยห่างอยู่ปกติเราสี่เสนาเจ้าไหมพี่
พวกเจ้านั่นก็ได้ตามป้าตามหมอกพี่ของข่อยของจริง
ใส่
ผู้ใด
แม่นึกครับมาดีครับผม
เอา รู้จักกันติแล้วเนี่ย
บอกคือว่าสีมาว่ามันสียากกีดยางกีดยาง
ใส่
รู้จักกัน
เสียไล่ๆนะที
เสียไล่ๆนี่แหม่เสียไล่ๆเสีย
กินไอศครีมเยอะน่ะ
ที่ทีมน่ะ
ไล่ๆสีสมคางผู้นั่งกินไอศครีม
โอ้
แม่นึก
แม่นึกคิดว่าสีมาบ่ไรว่ามันยากกีดยางว่ามันเมื่อยว่ามันสิบ่มีแห้งมาก
โอ้ยมาหลอนหูจักกับพุทธพี
แม่นึกใสใต้
ฮะ
แม่นึกใส
นึกบอกคือกันว่าเราเป็นผู้ใดวะเฮ้ย
โอ้ ยเนาะ
กำลังนึกอยู่นี่ไผวะ
ว่าหูจักกระทวงตาดีตาล้านเว้าเขาป้าเขาดอนเจ้าเนี่ยเนาะพี่ได้พี่น้องข่อยมาส่งปุ๋ย
ใส่
ผู้ใด
ซีคู่ลอยให้เรายืนอยู่เสียในละอีพอนึงเอิญอีพอจัก
จ้าโอ้ยมีพี่น้องอยู่ทั้งพี่สุภูสุคนเอาสุขเจ้านั่นน่ะอยู่น่ะ
พอสวัสดีครับ
พ่อจ๋า
อีพอจัก
จักใส่วะเฮ้ย
พ่อหูก็กันจักว่าเราเป็นผู้ใด
โอ้ ขอบพระคุณสำหรับเมียครับที่จะเดินมามอบรางวัลให้คนละพันนะครับ
โอ้
เอา โอ้ ไปขี้เหรอครับผมจะไปขี้เหรอครับ อ๋อ
เฮียบอกไปแต่ลุมเฮียบอกไปแต่ลุม
ถ้าไปขี้เราห้องน้ำห้องท่าห้องน้ำเราสะอาดสะอ้านมากเลยนะ
มากนี่บ่ต้องห่วง
ไปจัดงานมาหลายเวทีแล้วไปจัดอยู่โรงเรียนก็ดีไปจัดอยู่วัดก็ดีโอ้
อ่ะ
ยห้องน้ำนี่เข้าไม่ได้เลย
เหรอ
จ้า
โอ้ยขว่าที่เข้าห้องน้ำย่างเข้าไปข้อก็จนแข็ง
เป็นหยัง
อุ้ยก่อนจะไปลุยอูลุงอยู่
โอ้ย
อีหยังอ่ะ
จนได้ถอยหลังออกมา ไปห้องปากเปิด
เปลี่ยนห้องเปลี่ยนห้องที่
เปลี่ยนห้องเปิดอีกห้องนึงก็สะอาดสะอ้านดีอยู่
เออ
หันบ่มีน้ำแหม
เอาพันไวเหรอ
ห้องแห้งก้อนตอนอยู่หาน้ำก็บ่มี
เออ
ไปอีกห้องนึง
เป็นไหน
มีน้ำอยู่ผันบ่มีขัน
อ้าว
โอ้ยจักเจียวขันใด
ไปอีกห้องไหม
ยับไปห้องสุดท้าย
เป็นไหน
มีทั้งขันมีทั้งน้ำสะอาดสะอาด
เออไข่แน่ไข่แน่
ไข่แน่
แต่แห่งบ่มีก่อน
เอา
กูนั่งไปเดี๋ยวมือยันประตูไว้จังสี่ละ
เออ
ปาดมันขี่หรือแสดงกำลังภายในวะเฮ้ย
อันนี้ห้องน้ำสะอาดสะอ้านพี่น้องเอ๋ย
จักว่าเว้าเห็นยังเป็น
เออ
จะพูดอะไรเรื่องขี่เรื่องอะไรนะบอกหลายที่แล้วจะเว้า
เอาบอกว่าได้
เดี๋ยวลงไปด้วยนั่นน่ะ พี่น้องกำลังพากันกินอยู่นั่นน่ะ
เออเอาบอกว่าได้ติเลี้ยงฉี่
บ่ได้
โอ้ยก็บ่บอกข่อยเนาะใช่มาบอกเลี้ยงฉี่ทั้งเวทีสิแม่
แหน่หมอนี่ก็ได้
ก็บอกตีก็บ่รู้เนาะว่าสิบ่ให้เว้าเลี้ยงฉี่ทั้งเวทีเนาะ
สองขี่แล้ว
เขาสิฮู้ติว่าบ่ให้เฮาเว้าเรื่องฉี่
โอ้ยแห้งหนักหนาปั่นกุล่าหาบนุน
กูนาคีเดียวมึงสามถ้วยแล้วนี่ใส่พอดี
ให้เกียรติพี่กับน้องเพิ่นกินขี่อยู่สิบ่เว้าเรื่องขี่ไหม
อ้าว แห้งหนักหนาไปเรื่อยปะเมียว
เอาบอกบ่ถืออีกดิ
กินอีหยังนะ
กินไอศติม
กินไอ้ข้าวปุ้นนะต้นน่ะข้าวปุ้น
กินขนมเส้นขนมเส้น
ไอ้ขนมเส้น อุ้ย
เป็นอย่างพี่
เปลี่ยนพี่เปลี่ยนน้องเด้อ
เออ
ซูมือนี่โอ้ยแนวอยู่แนวกินมันอันตรายหลาย
เรื่องขนมเส้นนี่อันตรายมั้ยพี่
อันตรายหมอ
สาธารณสุขจังหวัดหนองคายออกประกาศอยู่เด้
หมอเตือนด้วยตัวเจ้าของเอง
ไปอบรมมาแล้วนี่ไปอบรมมาแล้ว
เออ ไปอบรมมาว่าบ่สุพี่น้องฟัง
ยังลูกสิ้นเนี่ยก็ใส่บ่อเล็กหลาย
เออ
ใส่กอก็ใส่แต่ดินปลาซิวจนแดงเจื้องครึ่ง
เออเออ
ซุปเส้นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก็ใส่ยากันบูด
เออ
ซุปอาหารทะเลเนี่ยสีดยากันเน่ามา
เออ
สัมพอคนแต่กี้อายุยืนซุมื้อนี่50นี่ล้นปันใบไม้เนาะ
จังมาผักหน้าอายาสีดเนี่ยมือเศร้ามือเล่นก็เก็บมาขาย
ว้ายอันตราย
อ๋อ
อันตรายหลายขนมจีนนี่คุณหมอเจอด้วยตัวเอง
เออ
โอ้ยตายแล้วข่อยแห้งมักกินขนมจีนพี่
เอ้ย
ครับเตียน
มันเป็นแนวไหนเว้าเบิ่งดูเกาะ
บอกพี่น้องเขาเจ้าโซ่พิสัยจังหน่อยนึงนะพี่
อุ้ย อันตรายถึงเซวิตเฮียชีวิตโอ้ยเฮียบีเคยแจกขนมจีนมาเมื่อนี้
มันเป็นจังไหนดี
อันตรายอันตรายคุณหมอเตือนเลยนะออกข่าวเตือนเลยนะ
บอกพี่น้องจังหน่อยนึงกัน
ขนมจีนโดยเฉพาะกินกับแกงเขียวหวาน
มันเป็นอันตรายสิ
ตั้งใจฟังเลยตั้งใจฟังเลย
กินกับแกงเขียวหวานเนี่ยอันตรายมากๆคุณหมอเตือนเลย
บอกพี่น้องจังหน่อยนึง
คุณหมอประสบด้วยตัวเอง
เป็นไหนพี่
เพิ่นกินขนมจีนด้วยน้ำยานี่ละแกงเขียวหวานนี่ละ
แกงเขียวหวานแกงเขียวหวานเออ
แล้วโซดเขาสองคำเท่านั้นละ
เออ
เส้นเขาปุ้นดีตัดเข้าตาแล้ว อุ้ยเกียบอดได้ไปเขาโรงพยาบาลเกียบบอดกันยังมาเส้นมันเง่านะแล้วก็ดู
ตายบ่ เส้นขนมเส้นดีดใช้ตา
ดีตัดเขาเนี่ย อุ้ยอันตรายมากๆเลย
มันเกี่ยวกับสารบอหลอกบอเหล็กยังนี่เขาบอก
ว่าได้เกี่ยว
มา
มันเกี่ยวกับอันขนมเส้นดีดใช้ตาเจ้าของเนี่ย
ดีดใช้ตาเกียบบอด
โอ้ย
คอยถามแม่หมอผู้กินขนมเส้นและดีตับใส่ตามันอยู่โรงพยาบาลใดครับผม
บอกพี่บอกน้องว่าต้องไปปัวโรงพยาบาลนั่น
ไป มันล่าออกจากหมอจะเป็นอย่างครับผม
แล้วว่าสิเป็นอันตรายมาในความสกรกของหมอท่านไหม
ตอนนี้ฝนตกแล้ว
เอ๊ะสิลงไปข้างล่างเตียง
พี่น้องบ่ต้องตกใจนะครับเด้อให้พี่น้องท่านตกตามปกติฝนตกก็บ่ต้องตกใจ
เพราะว่ามื้อนี้เป็นฝนเทียมเขาโทรไปถามกรมอุตุนิยมวิทยาแล้ว
แมนเป็นฝนเทียม
ช่วงนี้มันเป็นผมจริงฝนจริงเฮ็ดจะได้เขากับบ่เปียก
ครับ
มื้อนี้เป็นฝนปลอมพี่น้องบ่ต้องย่านนะครับบ่ต้องย่าน
ครับพี่น้องยืนตายอยู่นี่จังน้อยฝนห้ามลงมาจะกระสิเปียกแบบเทียมเทียม
บ่แม่นเปียกอีหลีว่าทำไม
แมนน้ำโหงอยู่นี่ก็จะเป็นโหงแบบเทียมเทียม
บ่แม่นหงแท้
บ่แมนโหงแท้เพราะว่าเป็นฝนเทียม
บ่ตกดอกบ่ตกดอกเมื่อคืนนี่คอยเว้ากับพระอินทร์เรียบร้อยแล้ว โอ้ย
สื่อสารกับองค์เทวดาฟ้าดินองค์พระอินทร์องค์พระอินทร์อยู่ทั้งฟ้า
ได้ผายถอจะตกเถอะมื้อนี่เป็นการเป็นงานเว้ากับพระอินทร์เรียบร้อย
ฟ้าพระอินทร์องค์เทวดาทั้งฟ้า
บ่
พระอินทร์ไหน
พระอินทร์วัดโซ่พิสัยนี่ไหม
เอาขึ้นมา
หลวงพี่อินทร์นะ
เอาเราบวชเป็นพระ
เราบวชเป็นพระเอิ้นพระอินทร์ พระยกจัก
งาม งามอีหลี
เขางามเพราะปุ๋ยดีแร่ดี4คูณร้อยตาดาวเหาะลดต้นทุนเพิ่มพูนผลผลิตดินดีกลับมาเด้ออายเด้อ